สวัสดีครับอยู่กับ channel วาว่านะครับอยู่กับเกม ThumbZilla นะครับเป็นเกมแก้หัวร้อนนะครับเวลาเล่น mobile หรือเล่นเกมหัวร้อนมานะครับ เรามาระบายกันที่ตรงนี้เลยครับ ThumbZilla นะครับ ก็ตัวเกมเล่นไม่ยากครับเป็นเกมระบายอย่างเดียวครับ กดเริ่มเกมเลยครับ เขาให้เปรียบนิ้วเราเนี่ยครับเป็นเหมือนตีนก็อดซิลล่านะครับ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรรู้ไหมครับ ทำลายแม่งให้หมดครับ นี่ครับกระทืบเข้าไปครับนี่ครับ กดมันเข้าไปครับเหยียบคนให้ตายครับตำรวจฆ่ามันให้หมดครับ เรามีหน้าที่เหยียบครับตำรวจมันยิงเราแล้วก็เหยียบมันเข้าไปครับ แล้วก็ใช้ตีนเดินครับใช้นิ้วใช้มือใช้นิ้วเนี่ยครับ กดซ้ายขวาครับเหมือนใช้เวลาเราก้าวขาเดินครับ กระทืบเข้าไปครับกระทืบรัวๆครับ นี่ครับได้เลเซอร์ยิงนะครับเก็บอะไรเอ่ยเมื่อกี้ครับแล้วเราก็เดิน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 ครับก้าวเดินเข้าไปครับ แต่ระวังนะครับมันมีกับดักด้วยครับแล้วก็มีตำรวจมาคอยยิงหรือทหารมาคอยยิงเราครับเราเห็นเราก็ต้องฆ่ามันครับ กระทืบมันไปเรื่อยๆครับ เกมแก้หัวร้อนครับนี่ครับ กระทืบมันเข้าไปครับ ยิงยิงยิงกระทืบเก็บอะไรเอ่ยครับ แม่ เป็นไงหายหัวร้อนทันทีเลยครับตื่นดื้อดื้อดื้อมาเลย กระทืบไปครับ กระทืบมันเข้าไปครับ เราโหดอยู่แล้วครับทืบครับรถถังครับ ไปตึกเอาให้หมดครับคนเนี่ยกระทืบให้หมดครับกดรัวๆครับ เดินเข้าไปครับเดินเข้าไปครับทหารยิงแล้วกระทืบมันครับ รถถังครับยิงครับกระทืบมันครับ กระทืบให้หมดครับรถไฟครับกระทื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 บครับ เวลาใกล้หมดแล้วครับเลือดเราหมดครับ ก็อดซิลล่าโดนถล่มครับ อันนี้เป็นโฆษณานะครับ นี่ครับ ไม่ต้องคิดอะไรครับเหยียบมันอย่างเดียวครับ เล่นแล้วจะหายหัวร้อนนะครับแต่ว่าจะเมื่อยนิ้วครับ <laughs> จะปวดนิ้วทันทีเลยครับ โหลดมาเล่นกันครับแก้เซ็งครับได้ครับ ThumbZilla ครับ เวลาเจอทีมห่วยแตกหรืออะไรก็นี่เลยครับไม่ต้องมีทีมครับคนเดียวกดรัวๆเข้าไปครับ เดินแล้วก็เหยียบแล้วก็ย่ำเข้าไปครับตำรวจครับไม่ชอบมันก็เหยียบมันเข้าไปครับ กระทืบเข้าไปครับรถตำรวจรถถังมาก็กระทืบมันเข้าไปครับ ชัวร์ GTA ชิดซ้ายครับเราเป็นก็อดซิลล่านะครับ <laughs> กระทืบครับรถถังครับกระทืบเข้าไปครับ เหยียบอย่างเดียวไม่ต้องยั้งครับ เครื่องบินครับเครื่องบินครับมันจะมายิงเราครับกระทืบมันเข้าไปครับนี่ครับเลเซอร์เรามาแล้วครับเดินครับเลเซอร์มาแล้วต้องรีบเดินครับก้าวครับก้าวโอ้มีกับดักครับ เมื่อกี้มีกับดักด้วยครับ ยิงกับดักระเบิดทิ้งไหมครับรถถังทหารมันเนี่ยครับมีกับดักเห็นไหมครับ เราต้องก้าวข้ามไปครับ เหยียบรถถังครับ โอ้รอบนี้ได้ตั้ง600,000นะ ก็โฆษณาเขาก็แค่5วิเองนะครับ ผมว่าหลายๆเกมเนี่ยโฆษณา 30-40 วิเลย อันนี้5วิถือว่าน้อยมากครับ ไปใหม่ครับกระทืบครับกระทืบครับภารกิจของเราคือการกระทืบครับไม่พอใจใครกระทืบเข้าไปครับ นี่คือการนองเลือดครับ กระทืบมันเข้าไปครับหวดหวดหวดให้ยับครับ ดูสังเกตที่ตีนก็อดซิลล่าครับว่านิ้วรัวแค่ไหนครับ กระทืบเข้าไปครับกระทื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 บตำรวจครับยิงทำไมครับรถถังคน กระทืบอย่างเดียวครับ ให้เรากระทืบไฟแดงไม่ได้ว่ะ <laughs> กระทืบกระทืบกระทืบเข้าไปครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาก้าวเดินเข้าไปครับ ใครขวางทางเราต้องเละครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว กระทืบครับ <laughs> หวดให้ยับครับ รถถังครับมันยิงเราครับเราต้องกระทืบมันครับ ไปต่อครับ เนี่ยข้างหน้ามีกับดักอ๋อเราเหยียบโดนกับดักเมื่อกี้ครับ คิดดูว่ามันมีกับดักก็อดซิลล่าครับ โอ้ยกดผิดกดติดตั้งเฉยเลย มาต่อกันอีกรอบนึงครับ คามอน หวดเข้าไปครับหวดเข้าไปครับตำรวจยิงกระทืบมันครับกระทืบกระทืบกระทืบครับเดินครับเดินเดินแล้วก็ต้องกระทืบครับ ต้องกระทืบให้เละให้หมดครับอย่าให้ใครรอดนะครับใครวิ่งหนีเราต้องตามกระทืบครับ นี่ครับคนอยู่ในบ้านวิ่งออกมากระทืบมันให้หมดครับ รถเล็ด อย่าให้เหลือครับ หวดรัวๆครับ เริ่มนะครับ เริ่มปวดนิ้วแล้วครับ หายหัวร้อนมาปวดนิ้วแทนนะครับ หัวรัวๆครับหัวรัวๆครับคอปเตอร์ครับกระทืบมันครับ ก็อดซิลล่าแม่งกระทืบคอปเตอร์มีลูกบอลนะครับนี่ครับ ได้รองเท้านักบอลนะครับ กระทืบครับ Here we go.
ก็โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้ละกันนะครับ ใครชอบก็โหลดมาเล่นดูครับ แก้เซ็งครับ โอเคครับ สวัสดีครับ